ประชาชนครับ ขอความกรุณาท่านได้ปรบมือดังๆให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสักครั้งครับ ท่านมีภารกิจตลอดทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าแต่ท่านก็มีความตั้งใจ และมีความปรารถนาที่จะมาพบกับพวกเราทุกคนที่นี่ และก็เป็นความตั้งใจบนพื้นฐานของการที่ท่านมีความปรารถนาอย่างแท้จริง ที่จะมาช่วยกันดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในย่านนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนชาวไทย หรือพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมซึ่งเราอาศัยร่วมกันอย่างสันติมาโดยตลอด แต่วันนี้เรามีปัญหาต้องร่วมกันแก้ไข ปัญหาซึ่งพี่น้องประชาชนชาวไทยและพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมมีความกังวลเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่า ชุมชนของพี่น้องทั้ง สองพันห้าสิบสาม ชุมชน มีชุมชนของพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมอยู่ สองพันยี่สิบสาม ชุมชน ทุกคนก็เป็นห่วงลูกห่วงหลาน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมที่ผมได้มีโอกาสไปพบปะเจอเจอ ทุกคนก็กังวลใจและฝากว่า อยากจะให้ชุมชนต่างๆนั้นปลอดจากปัญหายาเสพติด ลูกหลานไม่มีติดยาเสพติดต้องการการบำบัดที่ดีและก็ส่งคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่ พี่น้องประชาชนทั้งหลายครับ ชุมชนที่อยู่ชายขอบอย่างเช่นหนองจอกมีนบุรีคลองสามวานั้น เป็นพื้นที่ที่เราได้ลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชนหลายต่อหลายครั้ง เรายังคงเห็นปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทั้งในเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องของพัฒนาพื้นที่ เรื่องของรถยนต์โดยสาร เรื่องของถนนหนทางต่างๆที่เรายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอีกเป็นจำนวนมาก ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่าการบริหารงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และงบประมาณที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนั้น เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่มีอยู่อย่างมากมายนั้นให้เกิดผลสำเร็จได้ พรรคเพื่อไทยและผมในนามของผู้สมัคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลขเก้า จึงได้วางยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนากรุงเทพร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมายืนต่อหน้าพี่น้องประชาชนทั้งหลาย เพื่อยืนยันให้เป็นเสียงเดียวกันว่า ในการพัฒนากรุงเทพมหานครภายหลังที่จะมีการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมนั้น ผู้ว่าราชการคนใหม่ในนามของพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้า จะจับมืออย่างแน่นกับรัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อลงกันมาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่บริเวณชายขอบตรงนี้ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมีการลดรายจ่าย รถเมล์ที่วิ่งแออัดมากมายอยู่บริเวณพื้นที่ภายในจะมาวิ่งอยู่ในบริเวณนี้มากกว่าห้าสายหกสายเพื่อให้น้องประชาชนนั้น ได้มีรถเมล์นั่งไปทำงานเพื่อลดรายจ่ายหกสิบบาทที่จะนั่งรถตู้ท่านพอใจไหมครับ ถนนหนทางในพื้นที่ต่างๆวันนั้นผมก็นั่งรถไปขรุบ้างขระบ้างถนนเป็นลมเป็นหลุมน้ำท่วมก็ยังไม่แก้ไขแต่พงศพัฒน์จะมาดูแลให้ครับพี่น้องประชาชนครับ มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ว่าบางพื้นที่ของพี่น้องประชาชนน้ำยังไปไม่ถึงไฟยังไม่มีแต่ถ้าพงศพัฒน์มาไฟสว่างทางปลอดภัยครับ เราจะลดรายจ่ายให้ท่าน เราจะสร้างศูนย์ที่จะมีสินค้าโอท็อปของพี่น้องประชาชนในบริเวณนี้ เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีการเกษตรกรรมที่ยังดำรงอยู่ นักท่องเที่ยวเขาก็อยากจะมาดูอยากจะมาเห็นแต่ว่าเราไม่ได้พัฒนาพื้นที่ของเราเพื่อที่จะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่ในวันที่สามมีนาคมหลังการเลือกตั้งพื้นที่บริเวณนี้จะได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยทันทีท่านดีใจไหมครับ เราจะพัฒนาพื้นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเริ่มจากเด็กเล็กๆจนเด็กวัยรุ่นเด็กวัยเรียนคนจบการศึกษาจะมีงานทำ เราจะสร้างศูนย์โอท็อปประจำเขตแล้วก็จะมีศูนย์โอท็อปขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้นำสินค้าที่เป็นจุดสนใจของชุมชนมานำเสนอขายสร้างรายได้เพิ่มเติมเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่บริเวณนี้มีเสน่ห์ที่หลายคนยังไม่รู้จักหลายคนยังไม่พบเห็นเราจะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเราจะมีรถขนส่งสาธารณะเข้าถึงทุกจุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเราจะรวยไม่วันนี้จะมีวันไหนอีกครับพี่น้องประชาชนครับ เราจะมีศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องประชาชนของพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมที่เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามผมกราบเรียนท่านสั้นๆว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ปัญหาของท่านสิ่งที่ต้องการได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนหรือเวลาใดก็ตามนั้นท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมกราบเรียนท่านเสมอมาว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้เป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายขอบ เป็นพี่น้องประชาชนที่ถูกละเลยและไม่ได้รับความสนใจมานาน แต่หลังจากเรามีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชื่อพงศพัศพงษ์เจริญตรงนี้จะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ครับ พี่น้องประชาชนครับ ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลง อาชญากรรมต่างๆที่พี่น้องเคยกังวลใจจะได้รับการดูแลแก้ไข ลดปัญหาอาชญากรรมต่างๆให้เหลือน้อยที่สุด ไฟจะสว่างทางจะปลอดภัย กล้อง ซี ซี ที วี ที่จำเป็นจะต้องติดตั้งตามชุมชนถนนหนทางต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยนั้นท่านไม่ต้องกังวลใจเพราะที่ใดที่เป็นจุดล่อแหลมเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นพื้นที่อันตรายเราไม่ติดแค่หมื่นสองหมื่นแต่เราจะติดทุกที่ที่สามารถป้องกันอาชญากรรมได้ครับ ปัญหาอาชญากรรมที่พี่น้องประชาชนยังมีความกังวลใจท่านไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปเราจะขยายการปฏิบัติโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับกลับคืนเพื่อวางมาตรการในการที่จะดูแลป้องกันแก้ไขและนำลูกหลานของท่านไปบำบัดดูแลคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่เรามีน้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนที่ต้องการรับการบำบัดอีกประมาณ สองแสน คนในหนึ่งปีแรกเราจะให้ลดเหลือครึ่งหนึ่งเราจะทำน้องๆจำนวน หนึ่งแสน คนไปบำบัดให้เสร็จสิ้นแล้วนำคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านอบอุ่นขึ้นไหมครับ เรื่องรถขนส่งที่ผมนำเรียนว่าเราจะมีรถเมล์ฟรีมาถึงที่นี่ที่หนองจอกที่ลาดกระบังที่มีนบุรีที่คลองสามวาและอีกหลายๆที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสไปเดินศูนย์การค้าแอร์เย็นๆได้มีโอกาสไปซื้อข้าวซื้อของพาลูกหลานไปเที่ยวชมเมืองไปเกาะรัตนโกสินทร์ไปหลายๆที่โดยไม่ต้องเสียเงินค่าโดยสารท่านมีความสุขไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะดำเนินการโดยทันทีอะไรที่อยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่และงบประมาณของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผมจะเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง จะเป็นผู้นำที่จะพลิกโฉมพลิกฟื้นสิ่งต่างๆให้กลับมาให้เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุขคืนรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนแต่อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนแต่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำไม่ได้งบประมาณไม่เพียงพอเราจะประสานงานกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยืนอยู่ข้างๆผู้ว่าท่านพอใจไหมครับ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องประชาชน เรามีบทเรียนมามากมายกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตที่ไม่มีความสุขกับสิ่งต่างๆที่ร้ายและก็สิ่งต่างๆที่เรากำลังจะเหลืออดปัญหาต่างๆเหล่านี้กำลังจะได้รับการแก้ไขผมกราบเรียนท่านแล้วว่าผมจะขออาสาเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงสถานที่ใดที่พี่น้องประชาชนมีปัญหาผมพร้อมที่จะลงไปทำงานกับพี่น้องประชาชนเวลาใดก็ตามที่พี่น้องมีปัญหาต้องการกำลังใจต้องการความช่วยเหลือและพงศพัศจะไม่ลงมาหาพี่น้องประชาชนได้ยังไงครับ อีกไม่กี่วันแล้วที่จะถึงวันที่สามมีนาคมซึ่งเป็นวันเลือกตั้ง ผมขออนุญาตกราบแทบเท้าท่านกราบที่หน้าอกท่านงามๆวันนี้ผมมาขอโอกาสมาขอกำลังใจที่จะเข้าไปทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมได้รับกำลังใจอย่างยิ่งใหญ่จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่พร้อมจะสนับสนุนให้ความช่วยเหลือดูแลเพราะท่านในฐานะหัวหน้ารัฐบาลท่านตระหนักดีว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่บริเวณนี้มีอะไรบ้างที่ถูกละเลยไม่ได้รับการแก้ไขท่านพร้อมที่จะทำทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อท่านอยู่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วขอความได้ปรบมือให้กำลังใจท่านอีกครั้งครับ วันอาทิตย์ที่สามมีนาคมเป็นวันเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นวันเริ่มต้นที่เราจะก้าวไปด้วยกันเราจะกลับจับมือกันให้มั่นเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นเพื่ออนาคตของลูกของหลานเราเพื่ออนาคตของพี่น้องในชุมชนเพื่อความสุขเพื่อรอยยิ้มเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ลืมลาอ้าปากลดรายจ่ายสร้างรายได้มีการคมนาคมที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผมขอท่านอย่างเดียวครับพี่น้องประชาชนครับวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมเข้าคูหากาเบอร์เก้าพงศพัศพรรคเพื่อไทยครับขอกราบขอบพระคุณครับพี่น้องครับ ครับก็ เราพักมือพักก่อน